โอ้ยรถคันเป็นล้าน ต้นใหญ่วะสันเอาแล้วไว้นะ รถคันบักไงวะต้นใหญ่โอ้ยรถคันบักไงวะต้นใหญ่วะสัน ว้าย <laughs> โอ้ยไกลโพด โอ้ เสียงไหมพี่น้องสุดยอดปะครับผม ดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์ โอ้โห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  ไปยังนี่ ไปยัง ติดตามต้นนี้บ่
ฮะ
ติดตามต้นนี้ออกบ่
บอกว่ามันต้นใหญ่แท้
ต้นไงมึงพี่น้อง มึง ต้นไงวะท่าน โอ้ยรถคันเป็นล้าน ต้นไงวะท่านเอาแล้วไว้นะ รถคันบักไงวะต้นไงโอ้ยรถคันบักไงวะต้นไงวะท่าน ว้าย <laughs> โอ้ยไกลโพด ว่าเราออกแย่งเรียนตู้ซื้อ โอ้ยฉีกกากอีหลีวะ ว่าเราออกแย่งอยู่ออกเลย โอ้ยหาขัวคนเลย
ออกแล้ว
ตัวง่ายแท้
น้อย
ต่อแรงล่างอ่ะ <laughs> โอ้ยหาขัวเลยเนาะ ออกจ้อย ออกง่ายเลย
โอ้ยต้นน้อย
คือว่าต้นบักไง บ่ให้เลยเฮ็ดหยังออกเลย โว้ยโอ้ย ดันเกียร์สองไปเลยบานนี่ เกียร์สองเกียร์กลางรถฟอร์ดมันคือเกียร์สองไอ้ รถคู่บต้าได้พี่น้อง <laughs> เรียกว่ากันมาคักไปเลยครับ